นมัสเตค่ะเด็กๆนมัสเตผู้ปกครองด้วยนะคะ เด็กๆคะวันนี้มาพบกับครูการอีกแล้วนะคะในกิจกรรมโยคะ ซึ่งวันนี้นะคะเด็กๆจะได้ฝึกท่าโยคะกับครูการนะคะประกอบนิทานซึ่งวันนี้นิทานของครูการมีชื่อเรื่องว่า บ่อน้ำที่บ้านคุณตา เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกการกำหนดลมหายใจเข้าออกก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆนั่งอยู่ในท่าอาสนะเหมือนครูการค่ะเก็บเท้าซ้ายเข้าไปข้างในเท้าขวา อยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา ฝึกกำหนดลมหายใจค่ะ ให้เด็กๆหายใจเข้าทางจมูกสูดลมลึกๆนะคะเอามือมาแตะที่ปลายจมูก จากนั้นหายใจออกพร้อมกับปล่อยลมออกทางปาก เริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปเรามายืดเหยียดร่างกายนะคะให้เด็กๆเหยียดขาขวาออกไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ หลังตรงนะคะ จากนั้นเด็กๆค่อยๆยกมือขึ้นพร้อมกับหายใจเข้า ก้มไปแตะที่ปลายเท้าค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก ค่ะสลับข้างอีกครั้งนะคะ เก็บขาขวาเข้ามายืดขาซ้ายออกไปด้านข้างนะคะ ยกมือขึ้นหายใจเข้า ก้มไปแตะที่ปลายเท้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก ต่อไปนะคะให้เด็กๆนั่งคุกเข่าแบบนี้นะคะให้ก้นทับส้นเท้าของเราไว้ค่ะมือทั้งสองข้างวางแนบลำตัวนะคะจากนั้นค่อยๆก้มศีรษะลงไปให้ติดพื้นเลยนะคะพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆค่ะ วางแขนไปข้างหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกเงยหน้าขึ้น เก่งมากค่ะเด็กๆ เช้านี้อากาศสดใส พระอาทิตย์กำลังลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เด็กๆเหยียดแขนขึ้นสูงๆเลยค่ะ เป็นพระอาทิตย์ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ น้องพอใจรีบตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัว เพราะว่าวันนี้คุณพ่อจะพาไปเที่ยวที่บ้านคุณตาที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้องพอใจตื่นเต้นมาก เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ คุณพ่อจะพานั่งเครื่องบินไปที่บ้านคุณตาค่ะ เดี๋ยวเด็กๆคะ เราจะไปทำท่าเครื่องบินกันนะคะ ให้เด็กๆยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมแบบนี้นะคะ กางแขนทั้งสองข้างออกไปด้านข้างค่ะ ยกเท้าซ้าย ชี้ไปด้านหลังนะคะ ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ ค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะทำสลับข้างอีกข้างนึงนะคะ กางแขนออก ยกขาขวา ชี้ไปด้านหลังนะคะ ค่อยๆก้มโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในระหว่างที่เครื่องบินกำลังเดินทางอยู่นั้น น้องพอใจมองลงไปที่ด้านล่าง มองเห็นต้นไม้ใหญ่มากมายเลยค่ะ เรามาทำท่าต้นไม้กันนะคะ ให้เด็กๆเอามือจับเอวค่ะ ยกเท้าซ้าย วางในตำแหน่งหัวเข่านะคะ จากนั้นค่อยๆยกมือขึ้น หายใจเข้าลึก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกเอามือลง ทำสลับข้างอีกข้างนึงนะคะ ยกเท้าขวาค่ะ วางที่หัวเข่านะคะ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะเด็กๆ น้องพอใจตื่นเต้นมากเลยนะคะ เมื่อเครื่องบินจอดที่สนามบิน น้องพอใจและคุณพ่อคุณแม่ เดินทางต่อไปยังบ้านคุณตาค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงที่บ้านคุณตาคุณยาย น้องพอใจกล่าวทักทายสวัสดีคุณยาย และจึงถามคุณยายว่า คุณยายคะคุณตาล่ะคะ คุณตาหายไปไหนไม่เห็นคุณตาเลยค่ะ คุณยายจึงบอกน้องพอใจว่าคุณตาไปเก็บดอกบัวอยู่ที่บ่อน้ำสวนหลังบ้านจ้ะ น้องพอใจลองเดินไปดูคุณตาสิจ๊ะ น้องพอใจ จึงไปหาคุณตาที่บ่อน้ำที่สวนหลังบ้านค่ะเด็กๆเมื่อน้องพอใจเดินไปใกล้ๆบ่อน้ำน้องพอใจเห็นดอกบัวมากมายเต็มบ่อน้ำเลยค่ะ เรามาทำท่าดอกบัวกันนะคะเด็กๆดอกบัว บานเต็มสระเลยนะคะเด็กๆค่อยๆหมุนมือเป็นดอกบัวค่ะ หายใจเข้าลึกๆด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกเอามือลงค่ะ น้องพอใจ จึงถามคุณตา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 กำลังทำอะไรอยู่คะ คุณตาจึงบอกว่าคุณตาเก็บดอกไม้จะไปไหว้พระจ้ะคุณตาคะ น้องพอใจขอขึ้นเรือกับคุณตาได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ น้องพอใจ น้องพอใจ จึงรีบไปขึ้นเรือกับคุณตาค่ะเดี๋ยวเรามาทำท่าเรือกันนะคะเด็กๆให้เด็กๆนั่งเหยียดขาไปข้างหน้าแบบนี้นะคะมือทั้งสองข้างวางแนบลำตัวค่ะ จากนั้นค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้นแบบนี้นะคะ ค้างไว้นะคะเด็กๆและค่อยๆเอามือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ เป็นท่าเรือนะคะค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้องพอใจมองไปรอบๆบ่อน้ำเห็นกบกำลังกระโดดเล่นอยู่บนใบบัวค่ะ เด็กๆเรามาทำท่ากบกันนะคะให้เด็กๆนั่งคุกเข่า ทับส้นเท้าแบบนี้นะคะ จากนั้น ค่อยๆชันเท้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ปลายขาทั้งสองข้างแยกออกจากกันนะคะ มือ กางออกแบบนี้นะคะเหมือนกบเลยค่ะอยู่ด้านในของหัวเข่านะคะ จากนั้นยกเข่าขึ้นค่ะ แล้วเราจะกระโดดเหมือนกบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า อีกรอบนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเก่งมากค่ะเด็กๆน้องพอใจตื่นเต้นมากเลยค่ะ น้องพอใจ มองลงไปในน้ำสังเกตเห็นว่าในบ่อน้ำนี้ มีปลาด้วยค่ะ เรามาแปลงร่างเป็นปลากันนะคะเด็กๆให้เด็กๆนอนลงไปบนเสื่อเลยค่ะ นอนคว่ำหน้าลงไปเลยนะคะ เหยียดแขนขา มือชี้ไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้น ค่อยๆยกมือและเท้าขึ้นค่ะ ค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้องพอใจเห็นปลากำลังว่ายน้ำค่ะเด็กๆเรามาทำท่าปลาว่ายน้ำกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นอกจากปลาแล้วน้องพอใจ ก็มองไปเห็นหอยทากที่กระดึบกระดึบอยู่บนใบบัวด้วยค่ะเด็กๆคะเรามาแปลงร่างเป็นหอยทากกันนะคะ ให้เด็กๆนอนหงายขึ้นแบบนี้นะคะจากนั้น เราค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ค้างไว้แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเอาขาลงค่ะ เป็นหอยทากอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาขาลงค่ะ เมื่อคุณตาเก็บดอกบัวเสร็จแล้วคุณตาจึงชวนน้องพอใจกลับเข้าบ้าน และเมื่อกลับเข้าบ้านแล้วคุณยายบอกให้น้องพอใจ ไปอาบน้ำและนอนหลับพักผ่อน แล้วจะได้มาทานข้าวร่วมกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้ฝึกโยคะประกอบนิทานไป กับครูการสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะเอาละค่ะและในนิทานของครูการนั้นเด็กๆได้ทำท่าทาง อะไรไปบ้างคะ น้องทิชาวันนี้เราฝึกท่าโยคะท่าอะไรคะ เก่งมากค่ะท่าเครื่องบิน ถาปัดครับวันนี้ถาปัดทำท่าทางอะไรคะ เก่งมากครับมีท่าต้นไม้นั่นเอง และน้องนิคินล่ะคะนิคินทำท่าอะไรไปนะ ท่าปลาว่ายน้ำเก่งมากครับแล้วยังมีท่าอะไรอีกนะ น้องเลน้องเลช่วยตอบครูการด้วยค่ะน้องเลทำท่าอะไรครับ ท่าดอกบัวเก่งมากเลยค่ะ มีท่าอะไรอีกนะ น้องเพลงขวัญน้องเพลงขวัญฝึกโยคะกับครูการหรือเปล่าคะ น้องเพลงขวัญทำท่าอะไรไปคะลูก เก่งมากค่ะท่าหอยทาก เอาละค่ะวันนี้นะคะเด็กๆได้ฝึกท่าโยคะไปกับการหลายท่าเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมหมั่นฝึกโยคะบ่อยๆนะคะเพราะว่า โยคะมีประโยชน์ไหมคะ จากสมุดครับโยคะมีประโยชน์ไหมครับ ใช่แล้วค่ะโยคะมีประโยชน์ ทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะ น้องพอใจ ถ้าเราฝึกโยคะบ่อยๆร่างกายเราจะเป็นไงคะลูก ถูกต้องค่ะร่างกายเราจะแข็งแรงและเราก็จะฝึกการหายใจได้อย่างถูกวิธีนะคะ ฝึกการทรงตัว เราก็จะมีสมาธิในการทำท่าทางต่างๆด้วยนะคะเอาละค่ะเด็กๆค่ะวันนี้โยคะของครูการนะคะได้หมดเวลาลงแล้วแต่ก่อนจากกันครูการฝากเด็กๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะทำกิจกรรมเสร็จแล้วล้างมือบ่อยๆหรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะด้วยความหวังดีจากครูการไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะเด็กๆวันนี้นมัสเตค่ะ บ๊ายบาย